สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาขุดคุยเรื่องราวของบุคคลที่กลายเป็นตำนานจอมโจรของเมืองไทยไปแล้ว นั่นก็คือตี๋ใหญ่ครับ คือข้อมูลที่เรามีเนี่ยมาจากหลายทางมากๆเลยนะ ทั้งบทสัมภาษณ์คนที่เคยใกล้ชิด บทความเก่าๆ บันทึกอาชญากรรม วิดีโอต่างๆ เราก็จะพยายามกลั่นเอาแก่นสำคัญออกมาเพื่อให้เห็นภาพชายคนนี้ชัดขึ้นนะครับ ทั้งในมุมตำนานและก็มุมอาชญากรจริง ๆ
ใช่ค่ะ เรื่องตี๋ใหญ่นี้ต้องบอกว่าซับซ้อนนะคะ มีหลายมิติมากทั้งเรื่องจริง เรื่องเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจมันปนๆกันไปหมด วันนี้เราจะลองมาประติดประต่อภาพจากข้อมูลทั้งหมดที่มีกันดู เพื่อให้เข้าใจชีวิตเขาบริบทสังคม แล้วก็เหตุการณ์สำคัญสำคัญที่หล่อหลอมให้เขากลายเป็นตำนานอย่างทุกวันนี้ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่พื้นฐานเลย ตัวตนจริง ๆ ของตี๋ใหญ่ เขาคือใครมาจากไหนครับ
ค่ะ ชื่อจริงของเขาคือกรประเสริฐช่างเขียนนะคะ เกิดประมาณปีพศ 2495 ที่อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีค่ะ
อ๋อ ดำเนินสะดวกราชบุรีนี่เอง
ใช่ค่ะ เป็นลูกชายคนโตในครอบครัวชาวจีน มีพี่น้องประมาณ 6-7 คน ครอบครัวก็ทำสวนผักผลไม้เลี้ยงชีพตามปกติค่ะ ก็มีข้อมูลเล่ากันมานะคะว่าคุณพ่อเขาชื่อเม้งใจเนี่ยอาจจะเคยแบบว่าเกี่ยวข้องกับพวกอั้งยี่สมัยก่อน แต่ว่าก็วางมือมาทำมาหากินสุจริตในเมืองไทยแล้วค่ะ
แล้วชีวิตวัยเด็กเขาเป็นยังไงบ้างครับ ดูมีแววมาทางนี้ตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่า
กลับกันเลยค่ะ ข้อมูลบอกว่าตอนเด็กๆ เนี่ยเขาขยันนะคะ เรียนหนังสืออยากเข้ามหาวิทยาลัยด้วยซ้ำใช่ค่ะ
อ้าวละครับ
แต่ด้วยฐานะทางบ้านที่ค่อนข้างยากจนนะคะ ก็เลยต้องออกจากโรงเรียนตอนป .4 อายุประมาณ 11 ขวบมาช่วยพ่อแม่ทำสวน เขามีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งคือว่ายน้ำเก่งมาก ดำน้ำได้นาน
ว่ายน้ำเก่ง
ถ้าเก่งขนาดที่ว่าใช้ก้านบัวช่วยหายใจใต้น้ำได้ ซึ่งทักษะนี้แหละค่ะ ที่เขาเอามาใช้หลบหนีตำรวจในเวลาต่อมาด้วย
โห ฟังดูเหมือนเด็กสู้ชีวิตคนหนึ่งเลยนะครับ แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนล่ะครับ อะไรทำให้เขาเปลี่ยนไป
จุดเปลี่ยนน่าจะเริ่มตอนเข้าวัยรุ่นนะคะ คือตอนเด็กๆ เนี่ยว่ากันว่าเป็นคนขี้อาย ไม่ค่อยสู้คน โดนแกล้งบ่อยๆ
อืม ครับ
แต่พออายุ 17 เนี่ยเข้ากรุงเทพมาทำงานแบบว่าแบกหาม เข็นผักผลไม้ที่ตลาดมหานาค ก็เริ่มไปเที่ยวกลางคืนแถวบางขุนพรหมวิสุทธิกษัตริย์ แล้วก็ไปมีเรื่องมีราวกับนักเลงเจ้าถิ่นบ่อยครั้งเข้า
ครับ
มีครั้งหนึ่งนี่โดนรุมทำร้ายสาหัสเลยเกือบตายค่ะ หลังจากเหตุการณ์นั้นล่ะค่ะ เหมือนเป็นคนละคนไปเลย กลายเป็นคนไม่กลัวใคร เริ่มตั้งกลุ่มแก้แค้น แล้วก็ค่อยๆ สร้างชื่อในฐานะนักเลงขึ้นมา
ครับ จากนักเลงแล้วไปเป็นโจรเต็มตัวเนี่ย มันเริ่มจากตรงไหนครับ มีคดีแรก ๆ อะไรไหมครับ
จุดเริ่มต้นจริง ๆ ที่เป็นคดีความเนี่ยน่าจะเริ่มจากตอนที่เขากลับไปบ้านเกิด แล้วไปมีเรื่องกับคู่อริชื่อแช่ม ใช้มีดฟันกันในงานวัดเลยนะคะ
โห งานวัดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะทำให้ต้องหนีคดีไปอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็ได้ไปทำงานกับคนที่เขาเรียกว่าเสี่ยปิ่น เจ้าพ่อแถวท่าฉลอม จุดนี้เองที่ทำให้เขาได้แบบว่าสัมผัสโลก อาชญากรรมแบบจริง ๆ จังๆ แล้วก็เริ่มอยากจะมีปืนจนสุดท้ายก็ได้ปืน 11 ม มาครอบครอง ซึ่งปืนนี้แหละค่ะกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ประจำตัวเขาไปเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วเรื่องของขลังล่ะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่คนพูดถึงเยอะมากๆเลย โดยเฉพาะกับหลวงพ่อสุดวัดกาหลง
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ดังมาก คือมีช่วงหนึ่งที่ชีวิตเขาลำบากขาดเงิน ก็เลยไปอาศัยอยู่ที่วัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาคร ด้วยความที่เขาเป็นคนพูดจาดีนะคะ อ่อนน้อม ขยัน แล้วก็ดูสนใจเรื่องพวกคาถาอาคมพุทธาคมอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ทำให้หลวงพ่อสุด ซึ่งท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังมาก ๆ ในยุคนั้น โดยเฉพาะเรื่องคงกระพันชาตรีเนี่ย ท่านก็เมตตาค่ะ มอบของขลังให้หลายอย่างเลย ทั้งเหรียญดังๆ รุ่นเสือหมอบ เสือเพ่น แล้วก็พวกยันตะกร้อ ตะกรุดโทนอะไรแบบนี้
ซึ่งของขลังพวกนี้ก็ยิ่งเสริมภาพลักษณ์ความขมังเวท ความเชื่อว่าเขาหนังเหนียวเข้าไปอีก
ถูกต้องเลยค่ะ คนก็เชื่อกันใหญ่เลยว่าที่เขารอดการจับกุมมาได้หลายต่อหลายครั้งเนี่ย ก็เพราะของขลังจากหลวงพ่อสุดนี่แหละ แต่ก็น่าคิดนะคะว่า ถึงจะมีของดีติดตัวสุดท้ายเขาก็เลือกกลับไปเส้นทางเดิม คือตั้งแก๊งออกปล้นเหมือนเดิม มันก็สะท้อนอะไรบางอย่างเหมือนกันนะ ว่าความเชื่อทางไสยศาสตร์กับการทำผิดกฎหมายเนี่ย มันอาจจะอยู่คู่กันได้ในความคิดของบางคน
ครับ น่าสนใจมาก ทีนี้การปล้นที่สร้างชื่อให้เขาจริง ๆ จังๆล่ะครับ มีคดีไหนที่เด่นๆ บ้าง
โอ้โห เยอะเลยค่ะ เริ่มชัดๆ ก็ตอนปล้นบ้านเศรษฐีชื่อน่าจะอดิศักดิ์พิษณุวัฒน์ที่ดำเนินสะดวกปี 2516 ตอนนั้นตีใหญ่อายุราวๆ 21 เองนะคะ ได้ทรัพย์สินไปหลายแสนบาท ซึ่งสมัยนั้นถือว่าเยอะมาก
ครับผม
จากนั้นก็เหมือนยกระดับความอุกอาจขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ปี 2517 ก็ไปปล้นร้านเพชรแอนนี่จูเวลรี่ในโรงแรมเอเชียเลยนะคะ คราวนั้นมีการยิงต่อสู้กันจนมีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตด้วยหนึ่งนาย
โห กลางลงรางเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีปล้นบ้านคนใหญ่คนโต ปล้นบ้านพิชัย โสติวงศ์ปี 2519 ปล้นบ้านนางโฉมหมัดปัญญาปีเดียวกัน แล้วก็มีปล้นรถทัวร์แถวคลองหลวงปี 2520 ปล้นร้านทองวิชุพันธ์ปี 2520 อีก อันนี้ได้ทองไปมูลค่าเป็นล้านเลยค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ ครับ แล้วคดีปล้นธนาคารที่สมุทรสาครล่ะครับ เหมือนจะได้ยินว่าดุเดือดเป็นพิเศษ
คดีนั้นนี่สะเทือนขวัญมากค่ะ ปี 2520 ปล้นธนาคารกรุงเทพ สาขาสมุทรสาคร กวาดเงินไปเป็นล้านแล้วหนีทางเรือ ทีนี้ก็ไปเจอตำรวจ เกิดการยิงดวลกันกลางแม่น้ำทาจีนเลยค่ะ
ดวลกันในแม่น้ำเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะทำให้ตำรวจเสียชีวิตไปสองนายคือจสตอนันต์เกตุนุ่มกับพลบุญรือประจักษ์ ส่วนลูกน้องตีใหญ่ก็บาดเจ็บแล้วก็ถูกจับไปได้ นอกจากปล้นแล้วก็ยังมีคดีลักพาตัวเรียกค่าไถ่ด้วยนะคะ อย่างเคสลักพาตัวในแพทย์ชัยศรี เรียกค่าไถ่ตั้ง 6 ล้านบาท แต่โชคดีตำรวจช่วยไว้ได้ทัน
ครับ
แล้วก็เชื่อว่ามีอีกหลายคดีเลยค่ะ ที่เจ้าถูกไม่กล้าแจ้งความเพราะกลัวอิทธิพลของตี๋ใหญ่
ฟังดูแล้วเหี้ยมโหดแล้วก็อุกอาจมากนะครับ แล้วภาพลักษณ์ที่คนจำได้ของตี๋ใหญ่นี่เป็นยังไงครับ การแต่งตัวหรือลักษณะเด่น
เอกลักษณ์เขาชัดเจนมากค่ะ คือเสื้อเชิ้ตลายสก๊อต ทับเสื้อยืดคอกลมสีขาวข้างใน กางเกงยีนส์ลีวายส์รองเท้าผ้าใบสีขาว แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ คือแว่นตาเรแบนสีชา
ๆ อ๋อ แว่นเรแบน
ค่ะ ว่ากันว่าเขาใส่เพื่อบังไฝเม็ดใหญ่ที่อยู่ตรงหว่างคิ้ว แล้วก็นาฬิกาโรเล็กซ์ อันนี้ก็ว่ากันอีกว่าใส่ปิดรอยแผลเป็นที่ข้อมือที่โดนยิงตอนไปปล้นที่เชียงใหม่ แล้วก็ชอบสูบบุหรี่กรองทิพย์ค่ะ
การแต่งตัวนี่ดูเหมือนคนสมัยนั้นทั่วไปนะครับ แต่ก็แฝงไปด้วยการปกปิดตัวตนบางอย่าง
ใช่เลยค่ะ มันสะท้อนว่าเขาเป็นคนระวังตัวสูงมาก มีข้อมูลจากคุณหมอปรีชา ซึ่งเดี๋ยวเราคงได้คุยรายละเอียดกัน ท่านเป็นคนใกล้ชิดที่เคยรักษาตี๋ใหญ่ ยืนยันเลยว่าตี๋ใหญ่นี่ระแวงสุดๆ ไม่ไว้ใจใครง่ายๆ แม้แต่คนสนิท
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไม่นอนซ้ำที่เดิม มีเมียหลายคนนะคะ บางคนนี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสามีตัวเองคือตี๋ใหญ่ เพราะเขาใช้ชื่อปลอมตลอด อย่างชื่อแจ็คบ้าง ไพโรธบ้าง แล้วปืน 11 มม นี่คือห้ามห่างตัวเด็ดขาดเลย
แต่ในความโหดเหี้ยมความระแวดระวังเนี่ย ก็ยังมีมุมอื่นอยู่บ้างไหมครับ
ก็มีนะคะ มีข้อมูลบอกว่าเขาเป็นคนพูดจาดี มีเสน่ห์โดยเฉพาะกับผู้หญิง แล้วก็มีเรื่องเล่าทำนองว่าเขาไม่ลืมบุญคุณคน เคยเอาทรัพย์สินที่ปล้นมาได้ ไปวางไว้ให้คนที่เคยช่วยเหลือเขา
อ๋อ มีมุมแบบโรบินฮูดนิดๆเหรอครับ
ประมาณนั้นค่ะ แต่เรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะคะ อาจจะเป็นการเสริมแต่งให้เรื่องราวมันดูน่าสนใจขึ้นตามสไตล์ตำนานก็ได้ค่ะ
ครับผมเข้าใจได้ครับ ทีนี้พอโจรดังขนาดนี้เหี้ยมขนาดนี้ตำรวจก็ต้องไล่ล่าอย่างหนักใช่ไหมครับ ตอนนั้นตำรวจทำยังไงบ้าง
แน่นอนค่ะ กรมตำรวจนี่คือตั้งค่าหัวสูงถึง 50,000 บาท ซึ่งสมัยนั้นถือว่ามหาศาลมาก
ครับ50,000นี้เยอะมาก
ๆ เยอะมากค่ะ แล้วก็มีการตั้งชุดเฉพาะกิจไล่ล่าเลย ระดมนายตำรวจฝีมือดีๆ มาหลายท่านเลยค่ะ อย่างเช่นพตอบันดลตันทะไพบูลย์ท่านนี้ได้ฉายาว่าเหยี่ยวดำเลยนะคะ เพราะท่านเคยปลอมตัวเข้าไปอยู่ในแก๊งตี๋ใหญ่ตั้ง 5 เดือนเพื่อหาข้อมูล
โห สุดยอดเลยครับ ปลอมตัวเข้าไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีพตตสิริทองมี พตอเจริญโชติดำรง พตทสมเกียรติพ่วงทรัพย์ อันนี้คือยศในขณะนั้นนะคะ กลยุทธ์หลักของตำรวจตอนนั้นก็คือตัดกำลังค่ะ คือค่อยๆ ไล่จับหรือวิสามัญลูกน้องคนสำคัญของตี๋ใหญ่ไปทีละคนทีละคน
เพื่อบีบให้ตี๋ใหญ่อ่อนแอลง
ถูกต้องค่ะ แต่ตัวตี๋ใหญ่เองก็ยังรอดมาได้นานหลายปีเลยนะคะ มีเหตุการณ์สำคัญครั้งหนึ่งที่วัดเขมาที่นนทบุรี อันนี้ดังมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผมเคยได้ยินเรื่องนี้เหมือนกัน เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดวันที่ 11 มีนาคม 2522 ตำรวจได้ข้อมูลว่าตี๋ใหญ่มาซ่อนตัวอยู่ที่บ้านพักภารโรงในโรงเรียนวัดเขมาภิรตารามนนทบุรี ก็เลยระดมกำลังตำรวจเป็นร้อยนายไปล้อมจับเลยค่ะ ตอนนั้นตี๋ใหญ่อยู่กับลูกน้องอีก2คน
แล้วหนีไปได้ยังไงครับตำรวจล้อมเป็นร้อยเนี่ย
นี่แหละค่ะที่กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกัน คือเขาหนีด้วยการกระโดดลงไปในคูน้ำข้างๆวัด แล้วดำน้ำหนี ว่ากันว่าเขาใช้ก้านมะละกอ หรือบางคนก็ว่าก้านบัว ช่วยหายใจอยู่ใต้น้ำนานหลายชั่วโมงเลยนะคะ จนตำรวจคิดว่าหนีไปไกลแล้วก็เลยถอนกำลังไป
โอ้โห ใช้ก้านมะละกอดำน้ำหนี ฟังแล้วเหมือนในหนังเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เหตุการณ์นี้ยิ่งตอกย้ำเรื่องความเชื่อ เรื่องความขมังเวทคงกระพันชาตรีของเขาเข้าไปใหญ่เลย ส่วนลูกน้องสองคนที่อยู่ด้วยกันวันนั้นถูกจับไปค่ะ
ครับผม ทีนี้มาถึงอีกบุคคลสำคัญในชีวิตตี๋ใหญ่ ที่เมื่อกี้เราเกริ่นไปนิดนึงคือคุณหมอปรีชาที่เคยรักษาเขา เรื่องราวตรงเนี้ยน่าสนใจมากช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ คุณหมอปรีชาเนี่ยพื้นเพท่านน่าสนใจนะคะ เป็นลูกชายนายตำรวจ แต่ว่าตัวเองสมัยหนุ่มๆก็เคยเป็นนักมวยเป็นนักเลงมาก่อน แล้วก็กลับตัวกลับใจมาใช้ชีวิตปกติ ท่านมีน้องชายชื่อถัง หรือที่รู้จักกันในวงการว่าเสือถัง ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเป็นลูกน้องคนสำคัญในแก๊งตีใหญ่เลย
อ๋อ เป็นน้องชายเพื่อนสนิทนี่เอง
ใช่ค่ะ ก็เลยทำให้คุณหมอปรีชาได้รู้จักกับตีใหญ่ แล้วก็เคยช่วยเหลือรักษาพรรคพวกของตีใหญ่ที่บาดเจ็บจากการปะทะมาหลายครั้งค่ะ
มีครั้งไหนที่แบบว่าน่าจดจำหรือว่าสำคัญสำคัญบ้างไหมครับ
มีครั้งที่ท่านเล่าไว้ชัดเจนคือตอนที่ตีใหญ่พาน้องชายหมอคือเสือถังที่โดนยิงอาการสาหัส เสียเลือดจนหมดสติมาหาหมอตอนตีสอง
ครับ
ตอนนั้นคุณหมอเองก็กำลังเมาอยู่ด้วยค่ะ ตกใจมาก แล้วตีใหญ่ก็คือชักปืนขู่เลย บอกให้รีบรักษาเดี๋ยวนี้
โห โดนปืนจ่อเลย
ใช่ค่ะ คุณหมอปรีชาก็ต้องตั้งสติ แล้วก็ต้องผ่าตัดเอาลูกกระสุนออกให้ ซึ่งต้องทำที่ห้องพยาบาลของโรงงานปูนซีเมนต์ที่คุณหมอทำงานอยู่ตอนนั้น แล้วคือต้องพากันซ้อนมอเตอร์ไซค์ไป3คนนะคะ หมอ ตีใหญ่แล้วก็เสือถังที่หมดสติอยู่
โห เสี่ยงมาก ๆ เลยนะครับนั่น แล้วตัวตี๋ใหญ่เองล่ะครับ เคยมาให้หมอรักษาไหม เขาว่ากันว่าหนังเหนียวไม่ใช่เหรอครับ
คุณหมอปรีชาเล่าว่าเคยรักษาตีใหญ่โดยตรง3ครั้งค่ะ ครั้งที่จำได้แม่นๆเลยคือตอนที่ตีใหญ่โดนยิงที่แขนขวา กระดูกแตกเลยนะคะ สาเหตุคือเขาเพิ่งไปยิงหมอคนหนึ่งมา แล้วโดนยิงสวนกลับมา
ครับ
ตอนนั้นตีใหญ่มาหาหมอปรีชาคนเดียวเลยค่ะ แล้วก็มีเรื่องขู่รปภ.ที่โรงงานปูนด้วย ตอนคุณหมอทำแผลผ่าตัดเล็กๆ น้อยๆเนี่ย ตี๋ใหญ่เห็นแผลตัวเองเห็นเลือดตัวเองแล้วเกือบเป็นลมค่ะ
อ้าว จริงเหรอครับ จอมโจรเกือบเป็นลมเพราะเห็นเลือดตัวเอง
ใช่ค่ะ คุณหมอปรีชาบอกว่าตอนนั้นสังเกตเลยว่า จริง ๆ แล้วตี๋ใหญ่ไม่ได้อยู่ยงคงกระพันอะไรเลย โดนยิงเข้าทุกนัด ตัวตี๋ใหญ่เองก็ยอมรับกับหมอนะคะ บอกว่าสงสัยวันนั้นลืมคาถา
<laughs> ฮ่าฮ่ามีอย่างนี้ด้วย
ค่ะ แล้วก็มีอีกครั้งที่สำคัญมาก คือหลังจากที่เขาหนีรอดจากวัดเขมาได้นั่นแหละค่ะ ตอนนั้นเขาโดนยิงที่สะบักขวา ทะลุไหปลาร้าเลย แผลค่อนข้างหนัก
ครับ
ตอนแรกเนี่ยเขาพยายามนั่งรถบขสจะไปหาหมอปรีชาที่แก่งคอยสระบุรี แต่ด้วยความระแวงกลัวตำรวจตาม ก็เลยเปลี่ยนใจไปลงที่แม่กลองสมุทรสงครามแทน แล้วส่งโทรเลขตามให้หมอปรีชาไปหา
หู ต้องตามไปรักษาถึงแม่กลองเลย
ใช่ค่ะ คุณหมอปรีชาต้องขี่มอเตอร์ไซค์จากแก่งคอยไปหาเลยนะคะ ไปเจอว่าตี๋ใหญ่ไปเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆสถานีตำรวจเลยค่ะ เป็นบ้านของตำรวจที่เกษียณแล้ว
อ้าว ไปอยู่ใกล้โรงพักเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตอนเจอกันครั้งแรก ตี๋ใหญ่ก็ชักปืนจ่อหมออีกตามเคย เพราะความระแวงจัด แผลตอนนั้นคือติดเชื้อแล้วค่ะ มีหนอนขึ้นด้วย คุณหมอปรีชาก็ใช้ยาที่ท่านบอกว่าเป็นสูตรลับเรียกว่าน้ำเชื่อมอย่างมะตูม รักษาให้จนอาการดีขึ้น ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่คุณหมอปรีชาได้เจอตี๋ใหญ่ค่ะ
ฟังดูแล้วตี๋ใหญ่ไว้ใจแล้วก็นับถือคุณหมอปรีชามากๆเลยนะครับ ถึงขั้นยอมให้รักษาแผลหนักๆขนาดนั้น ทั้งที่ตัวเองก็ระแวงคนอื่นไปหมด
มากค่ะ คุณหมอบอกว่าเวลาอยู่กัน2ต่อ2เนี่ย ตี๋ใหญ่ถึงกับกราบเท้าท่านเลยนะคะ แล้วก็เคยอาสาจะไปจัดการคนที่มาหาเรื่องหมอให้ด้วย แต่คุณหมอปฏิเสธไปทุกครั้ง มันก็แสดงให้เห็นอีกมิติหนึ่งของตี๋ใหญ่นะคะว่า แม้จะเป็นอาชญากรที่โหดเหี้ยม แต่ก็ยังมีความสัมพันธ์ที่เคารพนับถือกับบางคนอยู่เหมือนกัน
ครับผม เป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนจริง ๆ ทีนี้มาถึงจุดสุดท้ายครับ ตำนานก็ต้องมีวันจบ แต่จุดจบของตี๋ใหญ่นี้ดูเหมือนจะยังเป็นปริศนาอยู่เลยนะครับ มีหลายกระแสมาก
ใช่เลยค่ะ เรื่องการตายของเขานี่ข้อมูลขัดแย้งกันชัดเจนมาก เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พศ 2524 นะคะ หลักๆ เลยมี 2 มุมมอง จากฝั่งพยานในเหตุการณ์กับจากฝั่งตำรวจค่ะ มุมมองแรกนะคะ มาจากคำให้การของคนที่ชื่อนาเบซึ่งเป็นเจ้าของรถกระบะคันที่ตี๋ใหญ่นั่งเป็นคันสุดท้ายก่อนเสียชีวิต เขาเล่าว่าวันนั้นน่ะเพื่อนสนิทเขาชื่อทวีป ซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทของตี๋ใหญ่ มาเช่ารถบอกว่าจะไปขนมะพร้าว แล้วตี๋ใหญ่ก็มาสมทบทีหลัง
ครับ
ระหว่างทางตี๋ใหญ่เริ่มรู้สึกว่าเหมือนมีตำรวจตาม ทวีปก็เลยเอาปืนของตี๋ใหญ่ไปวางไว้ที่คอนโซลหน้ารถ พอรถวิ่งมาถึงแถวแถววัดธรรมโชติรถเกิดดับค่ะนาเบก็ลงไปดูเครื่องยนต์ ส่วนตี๋ใหญ่เข้าไปนั่งตรงที่คนขับ เพื่อจะช่วยสตาร์ทรถ
แล้วยังไงต่อครับ
จังหวะนั้นเองค่ะ นาเบอ้างว่าลูกน้องอีกคนนึงที่นั่งอยู่กระบะหลังรถ ก็ชักปืนยิงเข้าที่ศีรษะตี๋ใหญ่หนึ่งนัด แล้วทวีปก็ยิงซ้ำอีกสองนัด นาเบยืนยันว่าตำรวจมาถึงที่หลังเหตุการณ์ แล้วค่อยมาระดมยิงใส่รถที่มีศพตี๋ใหญ่อยู่แล้ว เพื่อสร้างสถานการณ์ว่ามีการยิงต่อสู้กันเกิดขึ้น
โอ้โห นี่คือคำให้การของเจ้าของรถว่าเป็นการหักหลังกันเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกเสียงหนึ่งสนับสนุนแนวทางนี้ คือน้าเล็ก ซึ่งเป็นลูกชายของลุงเฟิ่มผู้ใหญ่ที่ทั้งตี๋ใหญ่และทวีปให้ความนับถือ น้าเล็กยืนยันว่าศพที่เห็นวันนั้นคือตี๋ใหญ่จริง ๆ แล้วก็เล่าว่าหลังจากนั้น ทวีปได้มาสารภาพกับลุงเฟิ่มว่า เขาเป็นคนหักหลังตี๋ใหญ่เองเพราะตำรวจจ้างวานด้วยเงินหลายแสนบาท แล้วก็สัญญาว่าจะช่วยให้พ้นผิดคดีฆ่าคนตายอีกสองคดีที่ทวีปเคยก่อไว้
โอ้โห มีเรื่องเงินกับคดี มาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ค่ะ ลุงเฟิร์มก็เตือนให้ทวีปหนีไป แต่สุดท้ายหลังจากตี๋ใหญ่ตายได้แค่ 12 วัน ทวีปก็ถูกฆ่าตายเหมือนกันค่ะ
อ้าว ทวีปก็โดนเก็บด้วย
ใช่ค่ะ มันยิ่งทำให้เรื่องดูซับซ้อนไปอีกว่า ใครอยู่เบื้องหลังกันแน่
ครับ แล้วทางตำรวจล่ะครับ มุมมองของตำรวจเป็นยังไง
ทางตำรวจโดยเฉพาะพตอบันดลตันไพบูลย์ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น ท่านยืนยันว่าเป็นการวิสามัญฆาตกรรมค่ะ
วิสามัญ
คือเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจที่จำเป็นต้องใช้กำลังถึงชีวิตในการจับกุมคนร้าย ท่านเล่าว่าตำรวจได้ติดตามความเคลื่อนไหว และใช้สายข่าวจนทราบว่าตี๋ใหญ่มีนัดหมายที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง แล้วต่อมาก็ไปพบตี๋ใหญ่กับพวกกำลังจะเรียกรถสองแถวที่ปากซอยวัดกาหลง พอตำรวจแสดงตัวเข้าจับกุม ก็เกิดการยิงต่อสู้กันขึ้น ตี๋ใหญ่เลยถูกยิงเสียชีวิตในรถคันนั้นค่ะ
ข้อมูลมันคนละเรื่องกันเลยนะครับเนี่ย ฝั่งพยานบอกหักหลัง ตำรวจบอกยิงต่อสู้
ใช่ค่ะ มันขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงเลย มันก็เลยกลายเป็นคำถามที่ค้างคาใจคนมาจนถึงทุกวันนี้ว่าจริง ๆ แล้ววาระสุดท้ายของตี๋ใหญ่เนี่ย เขาตายด้วยน้ำมือใครกันแน่ เป็นการหักหลังของลูกน้อง หรือเป็นการวิสามัญโดยตำรวจจริง ๆ
ครับ เป็นปริศนาจริง ๆ ผ่านมา 40 กว่าปีแล้ว ทำไมเรื่องของตี๋ใหญ่ยังถูกเล่าขาน สร้างเป็นละครเป็นหนังอยู่เรื่อย ๆ เลยครับ อะไรทำให้เขายังอยู่ในความสนใจ
หนูคิดว่าเพราะเรื่องราวชีวิตเขามันมีครบทุกรสชาติเลยนะคะ มีทั้งความดราม่าชีวิตที่พลิกผันจากเด็กยากจนสู่จอมโจร ความโหดเหี้ยมการต่อสู้กับอำนาจรัฐ การหลบหนีที่แบบว่าเหลือเชื่อมากๆ เรื่องไสยศาสตร์ของขลังต่างๆ ความรักความแค้น การหักหลังแล้วก็จุดจบที่เป็นปริศนาอีก
ครับ ครบเครื่องจริง
ใช่ค่ะ มันเป็นวัตถุดิบชั้นดีสำหรับการเล่าเรื่องเลย บวกกับภาพลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา การแต่งตัวปืน 11 มิลลิเมตรแว่นเรแบน มันจำง่าย มันก็เลยกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของอาชญากรหมายเลขหนึ่งของไทยไปแล้วที่ถูกผลิตซ้ำผ่านสื่อต่างๆ อยู่เรื่อยๆทำให้คนรุ่นหลังๆ ก็ยังรู้จัก แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในยุคสมัยนั้นก็ตามค่ะ
ครับ แล้วถ้ามองในแง่บทเรียนล่ะครับ มีอะไรที่เราพอจะถอดบทเรียนจากเรื่องราวชีวิตของตี๋ใหญ่ได้บ้างไหมครับ
ก็มีหลายมุมมองเลยค่ะ อย่างที่คุณหมอปรีชาเคยให้ข้อคิดไว้นะคะ ท่านบอกว่ากรรมมีจริง ไม่ว่าโจรจะยิ่งใหญ่เก่งกาจแค่ไหน สุดท้ายก็หนีไม่พ้นผลของการกระทำของตัวเอง
กฎแห่งกรรม
ใช่ค่ะ หรือถ้ามองในมุมของตำรวจอย่างพตอบรรดล ท่านก็มองว่าเป็นเรื่องของหน้าที่ เป็นเส้นทางที่สวนกันระหว่างตำรวจกับโจร ซึ่งสุดท้ายก็ต้องทำตามกฎหมาย แต่บทเรียนที่ชัดเจนที่สุดอาจจะเป็นเรื่องที่ว่า เส้นทางอาชญากรรมเนี่ยมันไม่มีตอนจบที่สวยงามหรอกค่ะ ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนหรือมีของขลังดีแค่ไหนก็ตาม ยิ่งในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีมันตามตัวง่ายกว่าเดิมเยอะมากๆ การเลือกเดินทางผิด มันแทบจะการันตีจุดจบที่ไม่ดีเลยค่ะ
ครับ เป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนจริง ๆ ครับ ทั้งสีสัน ความขัดแย้ง ปริศนาต่างๆ ในชีวิต การก่ออาชญากรรม ความเชื่อจนถึงวาระสุดท้ายที่ไม่เคลียร์เลยจริง
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามให้เราคิดต่อเหมือนกันนะ ว่าอะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งเลือกเดินในเส้นทางนี้ และอะไรที่ทำให้เรื่องราวของเขา มันยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนมาได้ยาวนานขนาดนี้ ตำนานอาจจะถูกเสริมเติมแต่งไปตามกาลเวลานะคะ แต่ข้อเท็จจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องราวเหล่านี้ มันก็สะท้อนภาพสังคมในยุคนั้นได้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
ๆ ครับผม ก็หวังว่าการที่เรามาคุยเจาะลึกข้อมูลจากหลาย ๆ ด้านในวันนี้ จะช่วยให้เราได้เห็นภาพของจอมโจรชื่อดังคนนี้ในหลาย ๆ มิติมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ผมและผู้เชี่ยวชาญต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ